ได้ปะ แล้วไหลต่อครับโหวายเข้าสวยมากแล้วมีวายอุ้ยสวยจัดช็อตนี้ แล้ววายเข้าอีกแล้วอ่ะ โอ้วายเข้าดีจังวะวันนี้ โอ้แล้วยังไหลต่อแล้วยังไหลไม่หยุดครับคุณผู้ชม ไหลอีก แล้ววายเข้าครับสวยฮะ ตัวแพงด้วย แล้วไหลเจต่อช็อตนี้เป็นวายครับไหลไปอีก ไหลอีก ไม่ไหล โหแต่ช็อตนี้แตกสวยมาก1,000อะคุณผู้ชม เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ผ่านทางกันเข้ามาด้วยนะฮะวันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับบับเบิ้ลนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Jurassic Kingdom นะคุณผู้ชม เป็นเกมของค่าย PG Soft อีกเช่นเคยนะครับ เอาละฮะก่อนที่จะเข้าไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยฮะ มา นี่พกทุนมา100นะคุณผู้ชม เราจะมาเป็นวัยรุ่นเบ็ดบาทกันนะครับ ตั้งไว้อยู่แล้ว ผมก็อยากรู้ว่าถ้าบาทหนึ่งมันซื้อเท่าไหร่วะ75ไม่เอาอะ กลัวไม่คุ้มไปครับหมุนธรรมดาเลยดีกว่า ขอ free game หน่อยมา อยากเข้า free game แบบไม่ต้องซื้ออะ จ่ายให้หน่อยได้ปะ แล้วไหลต่อครับโหวายเข้าสวยมากแล้วมีวายอุ้ยสวยจัดช็อตนี้ แล้ววายเข้าอีกแล้วอ่ะ โอ้วายเข้าดีจังวะวันนี้ โอ้แล้วยังไหลต่อแล้วยังไหลไม่หยุดครับคุณผู้ชม ไหลอีก ไหลไม่หยุดไม่หย่อนครับช็อตนี้84 บาทมาแล้วฮะ อย่างนี้ต้อง เพิ่ม bet แล้วปะ bet 2 บาทไป ขอ free game หน่อยมา ขอ free game มาหน่อยมา แล้วลุ้นนะครับได้ลุ้น free game ฮะช็อตนี้ และเข้าด้วยครับ4ตัวฮะ ขอปุ๊บได้ปั๊บ โห8 ครั้งเองอยากได้สัก5ตัวนะ10 ครั้งนี่หลอมๆเลย แล้วบวก1ครับโอเคเนี่ยขอบวกงี้เยอะก็ได้ ดูที่ bet 1 บาทจะแตกไหมครับ สวย แล้ววายเข้าสวยครับ หลายต่อปะ บวกมา1ครับ <coughs> อุ้ยบวกมา2เลยรอบนี้คุณผู้ชม สวยจัด มาขอไหลยาวๆเลยขอไหลรัวๆ เฮ้ยมันไม่แตกเลยนะ สวยครับ เป็นอะไรอุ้ยแล้วไหลต่อครับแล้ววายเข้า2ตัวโอ้โหเกือบเต็มหน้าคุณผู้ชมตอนนี้ สวยจัด243 บาทมาแล้วครับ กำไรเน้นๆนะผมบอกเลย แล้วยังได้บวกอีก มาครับสวย โหวายไม่มีตัวต่อ จบละ ไหลมา เฮ้ยอย่างเงียบ ไหลมาหน่อย บวกมาอีกหนึ่งก็ยังดี คูณ13แล้วอ่ะ ไหลให้หน่อยดี โอ้ไม่แตกเลยคุณผู้ชม ยังได้ต่อชีวิตอยู่ครับ แต่ขอแตกหน่อยเหอะจริง รอบสุดท้าย ไหลมา โอ้ไม่ไหล276โอเคได้อยู่ครับ ถือว่าได้อยู่ได้อยู่ เบ็ด5 บาทไปเลยแล้วกัน10 บาทป่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว เกือบได้ลุ้นฟรีเกมนะ อุ้ยแล้ววายเข้าครับสวยฮะ ตัวแพงด้วย แล้วไหลเจต่อช็อตนี้เป็นวายครับไหลไปอีก ไหลอีก ไม่ไหล โหแต่ช็อตนี้แตกสวยมาก1,000อ่ะคุณผู้ชมเบ็ด10 บาท เอาเรื่องจัด เฮ้ยอย่างเงียบดิ โอ้โหไม่มาเลย เงียบ ไหลมา สวยครับวายลงมา ไหลอีกโอ้โหสวยจัดช็อตนี้ตัวแพงเข้าด้วยครับ โอ้แต่มันไม่ไหลให้เราอีกเลย126โอเคได้อยู่ ไม่น่ามาแล้ว ไม่เป็นไรผมเอาแค่เนี่ยแหละ 1,500 เนี่ย คุ้มละ คุ้มแล้วแค่นี้ ทุน100เดียว โอ้โหไหลรัวๆเลยช็อตน่ะสวยมาก เอาละครับ ผมก็ขอปิดคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ก่อนที่จะจากกันไปฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วมารอรับชมกันว่าคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ